นะสามครั้งเท่านั้นการันตีห้าดาว อี เอ็กซ์ โอ้โห ใจดีเหมือนเกมจะเจ๊ง <laughs> นะยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่สลามอิเซไคเมมโมรี่ฮะนะเป็นเกมที่แอบเล่นเงียบๆนะ ผมเห็นตู้ นี้มาน่าจะเป็นครั้งแรกเลยไหมที่มันการันตี อี เอ็กซ์ เลยอ่ะเออเพราะปกติเกมมันจะใจดีมันจะออกเป็นตู้ประมาณประมาณนี้ก็คือเปิดสามครั้งแล้วก็เอาสามครั้งอ่ะไปแลกเป็นตั๋ว อี เอ็กซ์ อะไรว่าว่าก็ว่าไปไม่ก็ตั๋วโอกาสออก อี เอ็กซ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วหลังๆผมก็เปิดแต่ตู้ประมาณนี้เพราะว่าตู้ rate up แบบตู้ใหม่อ่ะเอาจริงๆถ้าเกิด ไอ ดี เรามันพอเคลียร์ผ่านคอนเทนต์แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะทุ่มทุนเปิดเท่าไหร่เพราะว่า rate ออกมันน้อยอะฮะจริงๆบันไดถือว่าเกมใจดีแล้วนะ rate ออก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> นะเมื่อก่อนมัน สี่เปอร์เซ็นต์ นะหลังๆเหมือนแบบอนิเมะมันมามันก็เลยปรับเป็นห้ามั้งเห็นห้ายาวๆเลยนะก็ก็ดีก็ดีก็ดีแต่ก็นะแต่ผมก็กวาดเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> ตัวตัวล่าสุดนะสำหรับตู้ล่าสุดผมยอมรับว่าตัวค่อนข้างเก่งนะ จัดว่าเก่งเลยเป็นสองตัวที่เก่งแต่มันติดอย่างเดียวคือเพื่อนร่วมทีมมันไม่ค่อยมีฮะนะ คือผมคิดว่าน่าจะเอาเป็นธีมของภาคของคอยไอริสใช่ไหมที่เป็นเนื้อเรื่อง original ของเกมใช่ไหมซึ่งเนื้อเรื่อง original ของเกมหลักๆมันจะมีอยู่สี่ตัวละคร <laughs> ใช่มันมีสี่ตัวละครถ้าไม่รับไม่นับริมารุตัวหลักอ่ะมันจะมีสี่ตัวละครใช่ไหมซึ่ง สองในสี่มันเป็นตัวแจกคือมันเป็น protection คนหนึ่งแล้วแล้วที่เป็นบอสใหญ่มันก็ได้เป็นตัว payable ที่เราฟาร์มในเกมได้ใช่ไหมฟาร์มได้ในกิจตอนนี้นะนะก็กลายมาเป็นสองตัวมันก็จะเหลือแค่ของ เอ ไอ ใช่ไหมผมจำชื่อไม่ผิดไอหมอนี่นะชื่อ เอ ไอ ใช่ไหม อ่า เอ ไอ เนี่ยน่าจะอ่านอ่านไม่ผิดนะชื่อ เอ ไอ เนาะแล้วก็ของชิชาใช่ไหม ก็ เอ ไอ นี้บางคนอาจจะเห็นหน้าเหมือนริมารุแต่แท้จริงแล้วมันเป็น skill ของไอริสใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น skill ของไอริส ต้องการที่จะ copy copy ชิชาคือน้องผู้หญิงเขา copy น้องเขาตั้งใจจะ copy น้องผู้หญิงนะแต่ออกมาเหมือนริมารุเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาตั้งใจตั้งใจจะก๊อปให้เหมือนของชิชานั่นแหละแล้วแต่ว่าของเอไมนิสัยจะตรงข้ามกับริมารุค่อนข้างสุดโต่งคือมีความที่แบบต้องการรวบรวมพรรคพวกอ่าอะไรประมาณนี้คล้ายกันแต่ว่าจุดประสงค์ค่อนข้างต่างกันมากริมารุต้องการแบบใช้ชีวิตอย่างสนุกแล้วก็ happy ใช่ไหมใช้ชีวิตอย่างผาสุกทุกคนมีความสุขนี่คือแบบคติของริมารุใช่ไหมไอ้นี่ตรงข้ามเลยเน้นทำลายล้าง <laughs> เอไมถือว่าเป็นสองตัวที่เก่งนะผมพูดเลยตัวนี้เก่งนะมันติดแค่เพื่อนร่วมทีมมันน้อยคุณนับตัวแจกก็คนหนึ่งท้วนใช่ไหมก็ก็สามตัวอีกสองไม่รู้จะใส่อะไรหลังมันเป็นตัวเวทอะอย่างน้อย protection มันเป็นสายเวทแล้วก็เป็นสายเวทที่ดีนะผมบอกเลยเป็นสายเวทที่เก่งมันเป็นแบบ เน้นเกมเร็วอะก็เลยเป็น protection ที่เก่งฮะแล้วก็ปั๊มเปลี่ยนสีทั้งมือได้อะไรเงี้ยถือว่าเดือดมากหลังตู้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะผมไม่มีหลายตัวอยู่ว่าผมข้ามผมหลุด rate มาหลายอย่าเรียกหลุด rate มันไม่ออกหลายตู้ติดนะแล้วตู้นี้ผมโชคดีนะออกตั้งแต่สิบโลแรกได้สองตัวเลย <laughs> สองตัวหน้าตู้ได้ครบเลยเออผมสบายเลยเออดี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 นะฮะ วันนี้เราจะมาไฮไลท์เป็นตู้นี้กันใช่ไหมตู้ อี เอ็กซ์ นะฮะนานๆอัดคลิปเลยว่านานๆมันจะมีตู้เหมือนตู้ดีๆอย่างนี้สักทีตัวละครนี้น่าสนใจประจำตู้ใช่ไหมผมพูดตรงๆนะคือหลังๆอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยเน้นเปิดหน้าตู้มากผมจะเปิดแบบสนุกๆอ่ะพอเปิดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเล่นพวกตัวการันตีเอาว่าชีวิตไอดีมันเติบโตดีอ่ะ <laughs> นะประมาณนี้ถ้าได้ดูเกมมันก็ไม่ได้ rerun นานอะไรขนาดนั้นแป๊บๆมันก็ rerun แล้วอ่ะอย่างตู้ที่เพิ่งไปใช่ไหมแก๊งนี้ใช่ไหมแก๊งนี้ที่เพิ่งหลุดไปสอง patch ที่แล้วนี่เองใช่ไหมเนี่ยมัน rerun ละ <laughs> แถม rerun แบบน่ารักด้วยนะอะไรสามสิบใช่ไหมเปิดสามสิบ roll ใช่ไหมแล้วก็ได้ตั๋วมาลุ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็ระหว่างทางก็มีโอกาสที่จะได้อะไรอย่างงี้แค่มีโอกาสนะนะก็ก็ถือว่าดีอ่ะเออใช่ไหมอย่างน้อยมันก็มีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าหน้าตู้ตัวเองอีกอ่ะ <laughs> มันส่วนใหญ่เออส่วนใหญ่ก็จะส่งๆเนี่ยมัน rerun เร็วมากไงแต่ตู้นี้น่าสนใจนะผมเลยมาดูว่าผมจะได้อะไรใช่ไหมตอนแรกผมก็นั่งเงียบๆแหละเฮ้ยเห็นตู้มันใจดีผิดปกติเปิดสักหน่อยอัดคลิปสักหน่อยแล้วกันนะว่าไปใช่ไหมตู้นี้น่าสนใจคือเดียโบฮะเพราะว่าเดียโบมันคือเพื่อนร่วมแก๊งก็ rerun หลายเที่ยวแล้วแต่หมอเนี่ยไม่ rerun สักทีคนเนี่ยเพิ่งเห็น rerun น่าจะครั้งนี้ป่ะแล้วก็ตัวของ protection ของไอเนี่ยไวโอเลตใช่ไหมไวโอเลตที่เป็น protection แก๊งปฐมมารสีดำอ่ะเออชุดนี้ผมมีทั้งชุดแล้วนะ เดียโบกับไวโอเลตน่าจะเพิ่ง rerun มั้งเออแต่เพื่อนร่วมแก๊งที่เป็นเจนกับรันนี่ rerun หลายเที่ยวแล้วแล้วก็จะเป็นแก๊งนี้ใช่ไหมแก๊งเปลี่ยนคอร์สเปลี่ยนคอร์สนี่น่าจะมาสองสามเที่ยวแล้ว <laughs> rerun น่าจะสองสามเที่ยวแล้วเออไอพวกอะไรทีมเปลี่ยนไอสลับคอร์สอะริโมรุใส่ชุดคุณชิสุอันเนี้ยเบนี้มารุใส่ชุดโซเออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยเออแก๊งนี้นานชิชาทีม New Year Blessing เงี้ยทีมปีใหม่ชิชาเทพแต่ถ้ามี protection ชิออนจะเทพมากถ้าไม่มีก็เล่นยากอยู่ <laughs> เอาพูดตรงๆมิเลียมอยากได้เพราะว่าผมยังไม่มีใช่แก๊งแก๊งเปลี่ยนชุดผมเฉยๆนะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเดียโบเนี่ยเองพอเองหยุดคือเดียโบผมขาดอีกตัวหนึ่งเวลสองร้อยเอเวลร้อยยี่สิบแล้ว <laughs> ผมไม่เป็นไรผมเอาเศษแรกได้ผมผมไม่เครียดเดียโบเองไม่ต้องออกนะเพื่อนคือรู้แหละนายเก่งอ่ะแต่เราอีกตัวเดียวเราเราตันแล้วอ่ะนายไม่ต้องเราหาได้เราขอตัวไม่ซ้ำแล้วกันมาเล่นขำๆแก๊งสามคนนี้ผมเฉยๆนะอืมผมเฉยๆเฮ้ยแต่ออกออกออกก็ดีนะผมมี protection ประจำเขาดีกว่ามันเป็น trainee เออผมมีอยู่ก็ออกก็ได้ก็ดีก็ดีอยากได้มิริมกับริมรุปีใหม่มากกว่า <laughs> สองคนนี้ผมยังไม่มีนะผมอยากได้มากกว่าคือปีใหม่ผมขาดแค่เขาสองคนน่ะเออที่เหลือผมครบทีมแล้วอะไม่ได้สักทีนะผมเปิดหลายเที่ยวแล้วนะมันไม่ออกเออไอดอลไม่อยากได้อ่าอ่าโจนคลาสสิกใช่ไหมโจนคลาสสิกไม่อยากได้บลันคลาสสิกไม่อยากได้เพราะมีแล้วอ่าริมารุชุดนี้ยังไม่มีก็ไม่อยากได้ <laughs> ไวโอเลตอันเนี้ยไม่อยากได้เพราะว่าเขางอกอยู่หลังตู้บ่อยคนแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมาเพราะฉะนั้นได้ก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อะพูดตรงๆอ่ะมันโผล่หลังตู้บ่อยฮะพูดตรงนะแต่ผมก็ยังไม่มีนี่คือสองตัวละครที่ผมอยากได้นะฮินาตะซังงากุจิ art ของอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ที่คนเขียนป่ะคนวาดเอ่อคนวาดภาพเพชรลามป่ะผมจำไม่ผิดนะผมจำชื่ออาจารย์ไม่ได้ผมขอโทษด้วย <laughs> เป็น art พิเศษที่เขาทำลงเกมนี้เฉพาะฮะเขามา rerun กี่เที่ยวผมเปิดทุกรอบเลยคุณผมยังไม่ได้สักทีเลยนะหลุด rate เก่งเหลือเกินนะที่ผ่านมามันมีอะไรตู้เปิดสามสิบครั้งแล้วก็ตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ ใช่ไหมผมก็เปิดนะผมเปิดสามสิบ roll แล้วแหละเปิดแล้วก็ก็แห้งฮะไม่ได้นะหลุด rate เป็นหลังตู้ <laughs> น้ำตาจะไหลอย่างน้อย อี เอ็กซ์ มันก็ออกแต่ มก็เศร้าๆอ่ะเออนี่ผมโอกาสได้ลุ้นอีกหนึ่งครั้งผมอยากได้มากสองคนเนี่ยผมพูดตรงๆเลยเขา rerun หลายเที่ยวมาผมไม่ได้สักทีนะ เนี่ยผมได้น้องคนนี้มาแทนนะตู้เขาอะ <laughs> ชิชาฮาโลวีนใช่ไหมอ่าของ อะไรอะเนี่ยเวโดล่าทัวร์เลเจนด์ผมเฉยๆนะยังไม่มีผมก็เฉยๆไม่อยากได้เท่าไหร่ฮะพุ่งตรงนะชูนะอัลเทอร์เลเจนด์กับอาลาฟาเอลใช่ไหมอาร์เทอร์เลเจนด์แกงอาร์เทอร์เลเจนด์ผมเพิ่งเอาไปลง rank ล่าสุดมาผมพูดตรงๆนะเล่นยากมากเลยอะไอ้ลงไต่ rank ล่าสุดผมได้ที่ห้าร้อยห้องสุดท้ายผมแตกนะถึกไม่พอคุณอาจจะต้องเปลี่ยนของเป็นของสายเวเลอร์คัพอะต้องน่าจะเปลี่ยนยกเซตแต่ถึงจะยืนไหวอะหลังๆเขาตีกันแรงมากเลยไอ้ทีมอัลเทอร์เลเจนด์ปกติมันเป็นทีมถึกอะนะ โอ้โหทีมถึกยังแตกคุณก็ตีกันแรงมากเลยต้องเปลี่ยนของอะของต้องของแน่นมากถึงจะเล่นได้อะเออเออเออแล้วก็ตัวมันไม่ค่อยเหมาะกับฟาร์มแต้มอัลเทอร์เวิลด์ด้วย <laughs> ใช่ไหมมันทีมอัลเทอร์เวิลด์มันไม่ค่อยเหมาะกับฟาร์มแต้มไอ้ลงแรงเท่าไหร่ด่านแรกๆอ่ะเน้นตัวที่แบบจบ turn เร็วๆ damage แรงๆแล้วไม่ก็ตีหมู่ไปอะไรอย่างเงี้ยจบแต้มน่าจะดีกว่าแต่ห้องท้ายๆอ่ะถ้าเกิดเลี้ยงหนึ่ง turn ห้าแล้วก็ระเบิด dot พิเศษของเขาได้อ่ะเออมันก็แต้มดีนะพูดถึงแต้มดีถ้าไม่แพ้นะ <laughs> ผมอาจจะต้องแก้ของทีมนี้ว่ะเอออาจจะต้องไปใส่เซตไอ้เนี่ย เซตเซตเวลเลอร์คัพอะเออเอเวลเลอร์ป่ะ อืมไอเซต พี วี พี อ่ะเออผมต้องไปทำแต่เซต พี วี พี ทำฟาร์มยากมากคุณไม่ค่อยอยากฟาร์มมันเท่าไหร่เลย ฮินาตะว่ายน้ำมียังวะ <laughs> เซตว่ายน้ำฮินาตะมียังวะ ผมจำไม่ได้แหละ <laughs> ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้อ่าวาเลนไทน์ว่ายน้ำมีแล้วมิริมว่ายน้ำมีแล้วเออน่าจะยังไม่มีฮินาตะน่าจะยังไม่มี ชิสุซังว่ายน้ำมียังวะจำไม่ได้ยังไม่น่าจะยังไม่มีเหมือนกันก็ไม่อยากได้เลนมีแล้ว โซกะอันนี้มีแล้วชูนะผมใช้งานเยี่ยงทาสเห็นหลายคลิปแล้วไม่น่าถามนะมีแล้วนี่ไม่รู้ไอ้โฟสเคนไอ้ฟิวเจอร์นี่ผมยังไม่มีนะเออไวโอเลตไม่อยากได้ไวโอเลตเฮโลวีนวาเลนไทน์มีแล้วจะไม่ผิดมีแล้วนะเออจะไม่ผิดนะ ดีเอ่อกีคิมสันเก่งมากโคตรเก่งไอ้ skill เปลี่ยนสีสามลูกนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะไปยัดทีมกายภาพอะไรก็ได้คนแล้วทีมนั้นต้องเป็นทีมสีฟ้าเปลี่ยนเป็นลูกแก้วฟ้ามันเปลี่ยนสามลูกเวอร์มากเลยอ่ะคือในเกมส่วนใหญ่เปลี่ยนกันสองอ่ะไอหมอนี่เปลี่ยนสามเออถือว่าเก่งมากเลยนะยังเดือดอ่ะเก่งครับเก่งกีกีเก่งมากเป็น skill ที่หาตัวแทนเขายากมากเลยอ่ะกีเก่งเก่งมากเลยสำหรับทีมสีฟ้ากายภาพอ่ะเก่งเก่งจัดมีแล้วเก่งนะพูดถึงอ่าโคลเอร่างนี้เก่งนะเป็นตัว Amplify Damage ตัวหนึ่งที่ที่ดีที่ดีผมบอกเลยค่อนข้างแรงนะยัดทีมถูกนี่นางค่อนข้าง universal อยู่เออนางค่อนข้างจับฉายได้อยู่เก่งอยู่เก่งอยู่คนนี้มีแล้วเล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ <laughs> นะไม่อยากได้อะแกงหลังๆผมมีแล้วทั้งนั้นเลยนี่หว่า แก๊งหลังๆไวโอเลตอ่ะ protection ใช่ไหม ตัวหลังๆนี้ถือว่าได้มาค่อนข้างจะเค็มๆนะ <laughs> ค่อนข้างจะเค็มๆนะได้ในแอบเศร้าๆนะ ตัวหลังๆเนี่ยไวโอเลตไวโอเลตไวโอเลตอันนี้ผมพูดตามตรงนะ เออ art อะไรนางสวย skill สวยมาก แต่ว่าพื้นที่การใช้งานค่อนข้างยากลำบาก ถ้าเกิดตี content เป็น พี วี พี ไวโอเลตไม่ค่อยทันกินนะผมพุ่งตรงนะ ทีมปฐมมารผมไปใส่เป็น protection ชิออนน่ะ โคตรโคตรเก่งเลยชิออนเนี่ยเพราะมันจริงๆมันยัดทีมกายภาพอะไรก็ได้ใช่ไหมชิออนเนี่ยไม่ต้องเป็นปีใหม่ก็ได้ชิออนเลยดีมากทำให้ไวโอเลตแบบ พี วี พี ไม่ค่อย work คุณมันไม่ค่อยทันกิน พี วี อี พี วี อี ต้องดูด้วย content ไหน ถ้าเป็น content แบบทำ damage ระยะสั้นแบบรีบ burst รีบจบไวโอเลตก็ตกงานแล้ว ต้องเป็น content แบบเก็บ damage ระยะยาวมอนตีไม่ค่อยแรง ประมาณว่า damage จะไปแรงสุดช่วง turn แปด เก้า สิบ อะไรอย่างเงี้ย ต้องไประเบิดปุ้มช่วงนั้นน่ะเออไวโอเลตแรงมาก ตีกันแบบหลักหลายล้านเลยอะไรอย่างเงี้ยไวโอเลตทำได้นะหลายล้านน่ะน่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ damage เวอร์สุดในเกมแล้วมั้ง แต่นอกจาก content นั้นแล้วนางไปลงที่ไหนไม่ค่อยได้เลยคุณ เก็บอันดับเอ่อตีบอสใช่ไหมเอ่ออะไรนะ ไอ Predator Battle น่ะไอตีหมดตีบอสอะไวโอเลตก็ไม่ดีเพราะว่าตีบอสส่วนใหญ่มันเขาให้เราแค่ห้า turn <laughs> มันโอเคห้า turn ก็เจ๊งแล้วอะไวโอเลตมันก็เลยได้มาก็ดีฮะ ได้มาก็ดีมันก็แต่พื้นที่ใช้งานน้อยมาก ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ อ่าเทนนี่อ่าแก๊งเปลี่ยนชุดใช่ไหมเออผมมีแค่เทนนี่อ่ะ ตัวละครร่วมแก๊งไม่มีผมก็เลยบอกไม่ได้ว่าเก่งไหม <laughs> พวกวันนี้น่าจะเวลหนึ่งอยู่อ่ะมึงไม่ได้ปั้นเลยอ่ะเออน่าจะเวลหนึ่งอยู่ ใช่ไหม skill เก่งไหมเนาะเออ กายภาพใช่ไหม อ๋อ กายภาพเหรอผมว่ามันสู้ชิออนไม่ได้อะชิออนผมว่าภาษีชิออนดีกว่า ใช่ชิออนชิออนรู้ดีกว่า ต้องเป็นทีมแกงเขาอาจจะเก่งนะ แต่พอเล่นนอกสายผมว่าชิออนเดือดกว่าชิออนยังไงก็เป็น protection กายภาพที่เวอร์มากอะ ไอชิออนเก่งกายภาพมากเลยนะ แค่ใส่ตัวกายภาพไปแล้วนางมีเปลี่ยนสีลูกแก้วหกลูก แล้วก็ตัวละครกายภาพอ่า synergy rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> เวอร์ใช่ไหมเวอร์มาก เปลี่ยนสีหมดมือเป็นสีส้มใช่ไหมแล้วก็ buff cri ร้อยกับ buff synergy rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ้าหรือเปล่า โคตรแรงเลย burst damage ระยะสั้นโคตรดีแถมแบบแต่ละ turn เข้า turn สองมันต้นมาปั๊มแต้มให้เรื่อยๆเรื่อยๆทีมจะไม่ค่อยขาดแต้มแม้ทีมจะปั๊มแต้มไม่ได้ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยถ้าค่อนข้างมี skill จ่ายแบบฆ่าเขาในเวลาสั้นๆได้เวอร์มากชิออนเก่งเก่งจัดเลยอะ protection ใหม่ที่เป็นตู้ตอนนี้มันก็เลยน่าสนใจเพราะอันนั้นคล้ายๆชิออนคุณแต่เปลี่ยนแค่จากกายภาพเป็นเวทอะมันก็เลยดีฮะของเอมไอตู้ตอนเนี้ยดีดีวาเลนไทน์น่าจะตกกระป๋องไปแล้วมิริมนี่ถือว่ากวกนะเวลซาของทีม Outer World Legend ดีเก่งผมเอาไปเล่นยำบ่อย แต่ว่า แต่ว่าต้องแล้วแต่ content นะ แล้วแต่ content เพราะว่านางจะไปจุด damage ตอน turn ห้าใช่ไหมทีมต้องถึกนิดนึงเฉพาะเฉพาะทีมพอสมควร แต่ว่ามี skill ในการลดลด cost ใช่ไหมสมมติเราจ่าย skill สามสิบ ไป turn หน้ามันจะเป็น ห้าสิบ จ่าย skill นางปุ๊บมันกลับมา สามสิบ เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีฮะ แล้วก็มีแจก debuff ให้ turn ห้าระเบิดเปี้ยงของ Ultra Legend ใช่ไหม dot พิเศษแรงมาก เก่งนะเก่งแล้วก็สามารถเอาไปลง พี วี อี โหมดยากๆ บางโหมดได้ ผมบอกเลยอะถ้าเกิดแต่ต้องเช็คให้ดีว่ามอนมีลบ buff ไหมอะถ้ามอนมีล้าง debuff ก็เจ๊งอะถ้ามอนรอบไหนไม่มีล้าง debuff ผมเอานางไปเล่นตลอดผมบอกเลยเดือดมากนะฮะ อ่าเทนนี่เก่งนะเก่งอยู่แล้วผมเคยทำคลิปรีวิวไปเทนนี่เก่งนะลดเกราะตลอดเวลาแล้วก็มีเปลี่ยนสี ฟ้าแบบเข้ามาใหม่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยวน skill ได้เรื่อยๆ แจกแต้มได้ด้วย เก่งนะเทนนี่ยังเก่งอยู่นะ แต่ทีมต้องเอื้อนิดนึงนะเทนนี่เนี่ย อ่ามิวรันไม่เคยมีแล้วก็ไม่ค่อยอยากได้ <laughs> เวลซาร์นี่มีก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะเฟรเฟรเฟรนี่ผมมียังไหมผมจำไม่ได้เฟรนี่ผมมียัง แต่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะเดียโบกวักนะ <laughs> ช่างมัน โอ้โห เอาจริง ๆ ตัวดีก็ประมาณเกือบครึ่ง แต่ตัวไม่ดีเยอะเอาซะเยอะเลยนะ เออลุ้นยากเหมือนกันนะ <laughs> ต้องหวังแถมมาคนไป เปิดเลยนะ ผมมีค่อนข้างเยอะอะ ผมมีค่อนข้างเยอะมากเลยอะลุ้นยากอะลุ้นยากมาก ขอไม่ซ้ำอะหลักๆ ขอไม่ซ้ำอะยากอยู่นะ ผมค่อนข้างมีเยอะอะ เยอะเกิน คือผมกับมีเธอตัวใหม่ๆผมไม่มีอะ
おいおい、これって。
เออมันการันตีเอ็กอะนะ ถ้าแถมก็จะดีมาก <laughs> เก้ามันเอาการันตีเลยว่ะ <laughs> ไปสิบ มาผู้หญิง
俺の名前は
ซาโตรุ
大怪盗サトル様だ。
โอ้โห ไม่มีก็จริงแต่ไม่ได้อยากได้เลย <laughs> รีบันโลโจรว่ะ <laughs> ผม bug cutscene นะ มันไม่น่าขึ้นนะต้องไปเล่นก่อน นั่นริมารุโจร ก็ยังไม่มีอะแหละ อืม ก็ ก็ ก็ดีกว่าได้ซ้ำนะ โอ้ ก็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 พอได้อยู่นะ ก็พอเก่งอยู่ พอนึกภาพใช้งานได้อยู่ แต่ตัวมันค่อนข้าง gen เก่า ดูรู้เลยไม่มี buff damage อะไรใดๆเท่าไหร่ <laughs> รู้เลยว่าตัว gen เก่าอ่ะ เออ ชิสุกับฮินาตะ art พิเศษฉันน่ะ ขอเออจริง คุณผู้ชมได้อะไรมั่งมาแชร์แชร์กันบ้างนะ ผมอยากได้มากเลยสองคนนั้นนะรู้ไหม นี่ผมใจไฮไลท์ผมเลยนะสองคนนั้นกับปีใหม่ ที่ยังเออที่ผมอยากได้จริงผมอยากได้แค่นี้เลยสี่คนนั้นนะอยากได้มาก ขอได้ไหมอ่ะ ฉัน rerun ทุกรอบฉันก็เปิดทุกเที่ยวนะใจคอจะไม่ให้จริงเหรอ โอ้โห fake out ด้วย <laughs> คำว่าแถมไม่มีเลยใช่ไหม เออ ไปออกแล้วละสิบเฟิบ
ずかな差ですが、私の勝ちです。
เสียงมาชูนะ โอ้โห ตัวที่ร้าน <laughs> น้องเก่งนะแต่น้องเอาไปเยอะไปแล้ว <laughs> กรี๊ดเลย <laughs> ชูนะผม ชูนะผมเกือบตันแล้วมั้งโอ้นะผมน่าจะร้อยสิบสองจะไม่ผิด นี่ก็น่าจะไหลร้อยร้อยสิบหกใช่ไหมเออ โอ้โห มาแรงแซงทางโค้งว่ะ เก่งนะ น้องเก่งนะ ผมใช้งานน้องเยี่ยงท่าอยู่นะ น้องเก่งมากครับนะแต่น้องไม่จำเป็นนะ ผมผมเยอะแล้ว ตัวสุดท้าย เฮ้ย เราจะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้จริงเหรอวะ <laughs> สาม เวสตาเฮ้ย ออกไว้
お前たちに何かあった時には俺も一緒に戦う。
เสียงไม่รู้มันรู้
俺は仲間を見捨てない。
จบแล้วล่ะ ตัวซ้ำแน่นอน โอ้ย นี่มารู้นี่ห้าดาวธรรมดา โอ้ยไม่ใช่ โอ้ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ เออแถมจริง แต่มันไม่ใช่แถม EX ว่ะ <laughs> มันก็มันมันก็แถมว่ะนะ มา น่าจะอันนี้แหละ ฟุ๊บ เดียโบ
ディアブロ、それが私の
<laughs> เดียโบ ไอ้กวกเอ้ย
感激で胸がいっぱいですよ。
เดียโบไหนอะโอ้โห ตัวกากสุดในตู้ จบแล้ว สิ้นหวังแล้ว อุบาทจัดมาก เสียใจว่ะ <laughs> ชูน้าผมจะตันอยู่แล้วอะ
だか目の前が開けたような。
<laughs> รู้ว่าน้องเก่งนะ แต่ผมไม่ค่อยเอาน้องมาตีขนาดนั้นแม่ <laughs> เออชูนาร้อยสิบหกแล้ว เท่าเดียโบแล้ว เออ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 อัพอัพมาก็ได้ อย่างน้อยมันเป็นไส้มันก็ยังพอเก่งอ่ะ
リムル様の配下にふさわしい力でしょう。
อืม พอเป็นไส้มันยังพอได้ใช้บ้างนะ ไส้มันก็ยังดีอ่ะ อืม ใช่ไหมเอามาเป็นตัว
さらに体に馴染んだ。
ใส่ไส้ protection เนี่ย ก็พอได้เป็นไส้ protection ก็พอได้ อัพ stat ขึ้นนิดหน่อยใช่ไหม
能力を開示します。
เนี่ย Font of Wisdom and ไอ Primal Demon ใช่ไหม Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันใส่เป็นไส้พวกแก๊งปฐมมารมันก็แรงอยู่ ผมก็ใช้เดียโบเป็นไส้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ มันมันก็มันก็ <laughs> เวียนได้ <laughs> เสียใจว่ะ <laughs> เออคุณผู้ชมได้อะไรมาแชร์ผมฟังมั่งนะ ผมได้เท่านี้นะฮะนะบ้าจริง